รู้กันไหมครับว่าโอลิมปิกโบราณและศาสนาการเมืองของกรีซมีความเป็นมายังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ป.3 เมื่อเราพูดถึงโอลิมปิกในปัจจุบัน ภาพในหัวของเราคืออะไรครับ พิธีเปิดที่อลังการ การแข่งขันอันดุเดือด การนับเหรียญทองของแต่ละประเทศ ชาตินิยม และแน่นอนสปอนเซอร์รายใหญ่ มันคือมหกรรมระดับโลกที่เต็มไปด้วยการเมืองสมัยใหม่ และธุรกิจมหาศาล แต่ถ้าผมจะบอกว่าจุดเริ่มต้นของมันเมื่อเกือบ 3,000 ปีก่อน ไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยล่ะครับ โอลิมปิกโบราณไม่ได้เริ่มต้นเพื่อสร้างมิตรภาพระหว่างชาติ ไม่ได้เริ่มต้นเพื่อสุขภาพ แต่มันเริ่มต้นขึ้นในฐานะพิธีกรรมทางศาสนาที่เคร่งครัดที่สุด มันคือเทศกาลเพื่อถวายเกียรติแด่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด ซุส เทพเจ้าแห่งสายฟ้า ตลอดคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปสู่รากเหง้าที่แท้จริงของโอลิมปิก เราจะไปสำรวจว่าศาสนาเป็นหัวใจและลมหายใจของการแข่งขันนี้อย่างไร และการเมืองอันเข้มข้นระหว่างนครรัฐที่เป็นศัตรูกัน มันแอบซ่อนอยู่ใต้พรมแห่งการแข่งขันนี้อย่างไร เราจะไปทำความเข้าใจว่าทำไมการวิ่งแข่งโดยไม่สวมเสื้อผ้า ถึงกลายเป็นเรื่องคอขาดบาดตายทางการทูตได้ และเราจะไปทลายความเชื่อผิดๆที่ว่าโอลิมปิกโบราณคือการแข่งขันของนักกีฬาสมัครเล่นที่แข่งเพื่อสันติภาพ ก่อนอื่นเราต้องลบภาพประเทศกรีซที่เป็นหนึ่งเดียวแบบปัจจุบันออกไปก่อนครับ โลกกรีกโบราณมันคือนครรัฐครับ เอเธนส์ สปาร์ตา โครินธ์ ธีบส์ นครรัฐเหล่านี้เป็นอิสระต่อกัน ปกครองตนเอง มีกองทัพของตัวเอง และส่วนใหญ่ก็รบกันเองแทบจะตลอดเวลา พวกเขาคือศัตรูคู่อาฆาต แต่มันมีบางสิ่งที่ผูกมัดคนเหล่านี้ไว้ด้วยกันนั่นคือภาษา พวกเขาพูดภาษากรีกเหมือนกัน วัฒนธรรม พวกเขาอ่านมหากาพย์ของโฮเมอร์ และที่สำคัญที่สุด ศาสนา พวกเขานับถือเทพเจ้าองค์เดียวกันบนเขาโอลิมปัส แนวคิดที่ว่าเราทุกคนคือชาวเฮลีนหรือชาวกรีก ตรงข้ามกับพวกบาบาเรียนหรือคนเถื่อนที่ไม่พูดภาษากรีก นี่คือแนวคิดที่เรียกว่าแพนเฮเลนิก และศูนย์กลางทางศาสนาที่แสดงออกถึงความเป็นแพนเฮเลนิกที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่ง ไม่ใช่เมืองใหญ่ แต่คือโอลิมเปีย โอลิมเปียไม่ใช่เมืองที่มีคนอาศัยอยู่หนาแน่น แต่มันคือสถานศักดิ์สิทธิ์ มันคือเขตแดนพิเศษที่อุทิศให้กับเทพเจ้า ตั้งอยู่ในนครรัฐเอลิสที่ค่อนข้างห่างไกล มันคือบ้านของซุส หัวใจของโอลิมเปียไม่ใช่สเตเดียม แต่คืออัลติส หรือเขตศักดิ์สิทธิ์ ในนั้นมีวิหารแห่งซุสที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ประดิษฐานเทวรูปซุสแห่งโอลิมเปีย หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ ทำจากทองคำและงาช้าง สูงเท่าตึก 4 ชั้น และที่เก่าแก่กว่านั้น คือแท่นบูชาแห่งซุส ซึ่งไม่ได้สร้างจากหินอ่อน แต่เป็นเนินที่ก่อตัวขึ้นจากเถ้ากระดูกของสัตว์ที่ถูกบูชายัญนับพันปี สถานที่แห่งนี้คือจุดเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และเทพเจ้า ดังนั้นโอลิมปิกจึงไม่ใช่การแข่งขันกีฬาที่บังเอิญมีพิธีทางศาสนา แต่มันคือเทศกาลทางศาสนาที่บังเอิญมีการแข่งขันกีฬาเป็นส่วนประกอบหลักครับ แล้วมันเริ่มได้ยังไง แน่นอนครับ เรื่องโบราณขนาดนี้ต้องมีตำนาน ซึ่งมีหลายกระแสมาก ตำนานแรกได้บอกว่าผู้ริเริ่มคือเฮราเคิลส์หรือเฮอร์คิวลีสที่เรารู้จัก หนึ่งในภารกิจ 12 อย่างของเขา คือการทำความสะอาดคอกวัวของกษัตริย์ออเจียส ซึ่งอยู่ใกล้นครรัฐเอลิส ว่ากันว่าเขาได้เบี่ยงเส้นทางแม่น้ำอัลเฟโอส ซึ่งไหลผ่านโอลิมเปีย มาใช้ในการชะล้างคอก หลังจากที่เขาทำภารกิจสำเร็จ หรือในบางตำนานคือกลับมาชนะกษัตริย์ออเจียสที่ผิดสัญญา เฮราเคิลส์ก็ได้กำหนดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่โอลิมเปีย และจัดการแข่งขันกีฬาขึ้น เพื่อเป็นเกียรติแด่ซุส พ่อของเขาเอง นี่คือที่มาของจิตวิญญาณแห่งการใช้พละกำลัง ตำนานที่ 2 ที่เก่าแก่และซับซ้อนกว่า เกี่ยวข้องกับพีลอปส์ เพลปส์ วีรบุรุษผู้มาจากเอเชียไมเนอร์ ต้องการแต่งงานกับเจ้าหญิงฮิปโปดาเมีย แต่พ่อของเธอ กษัตริย์โอโนมาออสแห่งปีซ่า ซึ่งอยู่ใกล้โอลิมเปีย มีคำทำนายว่าจะถูกลูกเขยฆ่า กษัตริย์เลยตั้งเงื่อนไขว่า ใครอยากแต่งงานกับลูกสาว ต้องแข่งรถม้าชนะ ถ้าแพ้ต้องตาย เพลอปส์ผู้ท้าชิงคนที่ 14 13 คนก่อนหน้าตายหมด รู้ว่าสู้ตรงๆไม่ได้ เพราะม้าของกษัตริย์เป็นม้าเทพ เลยไปติดสินบน เมอร์ทิลัส คนขับรถม้าของกษัตริย์ เพลอปสัญญาว่าจะแบ่งอาณาจักรให้ครึ่งหนึ่ง ถ้าเมอร์ทิลัสช่วยเขา เมอร์ทิลัสจึงแอบเปลี่ยนสลักล้อรถม้าของกษัตริย์จากทองสำริดเป็นขี้ผึ้ง ผลคือระหว่างแข่ง ล้อรถม้าของกษัตริย์ก็หลุด กษัตริย์สิ้นพระชนม์ เพลอปส์ชนะและได้แต่งงาน แต่แทนที่จะรักษาสัญญา เพลอปส์กลับหักหลังเมอร์ทิลัส โดยผลักเขาตกหน้าผาตาย ก่อนตายเมอร์ทิลัสได้สาปแช่งเพลอปส์และวงตระกูลของเขา ซึ่งเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมในตระกูลของอากาเมมนอน ในเวลาต่อมาการแข่งขันโอลิมปิกจึงถูกจัดขึ้นเพื่อเป็นเกมแห่งงานศพรำลึกถึงกษัตริย์โอโนมาออส และเพื่อไถ่บาปหรือชำระล้างมลทินจากการทรยศครั้งนั้น ไม่ว่าตำนานไหนจะเป็นจริง ทั้งสองเรื่องตอกย้ำว่า การแข่งขันมันเชื่อมโยงกับเทพเจ้าวีรบุรุษ การเฉลิมฉลองชัยชนะและการชำระล้างมลทินจากความเป็นความตาย เราทิ้งตำนานไว้ก่อน เรามาดูประวัติศาสตร์ที่จับต้องได้กันครับ นักประวัติศาสตร์กรีกโบราณ เช่นฮิปเพียสแห่งเอลิส ได้รวบรวมรายชื่อผู้ชนะย้อนหลัง และกำหนดว่าการแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรกที่มีการบันทึกชื่อผู้ชนะอย่างเป็นทางการ เกิดขึ้นในปี 776 ปีก่อนคริสตกาล ผู้ชนะคนแรกในประวัติศาสตร์ ชื่อนายโคโรบัส เป็นพ่อครัวจากนครรัฐเอลิส ซึ่งเป็นนครรัฐที่ดูแลโอลิมเปีย เขาชนะการแข่งขันเดียวที่มีในตอนนั้น คือการวิ่งระยะสั้น เรียกว่าสตาดิโอน ระยะประมาณ 192 เมตร หรือความยาวของสนาม และนับจากปี 776 ก่อนคริสตกาล โอลิมปิกก็ถูกจัดขึ้นทุกๆ 4 ปี ณ ช่วงเวลาที่ดวงจันทร์เต็มดวงครั้งที่ 2 หลังซัมเมอร์ซอลสติสต่อเนื่องยาวนานกว่า 1,000 ปี ช่วงเวลา 4 ปีนี้ถูกเรียกว่าโอลิมเปียดและมันกลายเป็นปฏิทินที่สำคัญที่สุด ชาวกรีกทั่วโลกใช้มันเป็นระบบอ้างอิงในการนับปีร่วมกัน เช่นนักประวัติศาสตร์จะบันทึกว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปีที่ 3 ของโอลิมเปียดที่ 75 นี่คือระบบเดียวที่ทุกนครรัฐเข้าใจตรงกัน นี่คือประเด็นที่การเมืองเข้ามาปะทะกับศาสนาอย่างชัดเจน คำถามคือ ในเมื่อนครรัฐต่างๆ รบกันตลอดเวลา แล้วนักกีฬาและผู้ชมจะเดินทางฝ่าแดนศัตรูไปโอลิมเปียได้ยังไง ก็คือพวกเขาต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเอกเคคีเรีย หรือสัญญาสงบศึกศักดิ์สิทธิ์ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นบ้างก็ว่า 1 เดือน บ้างก็ว่า 3 เดือน เพื่อให้เวลาคนเดินทาง นครรัฐเอลิสผู้จัดจะส่งทูตหรือผู้ประกาศสัตย์ถือคทาเดินทางไปทั่วโลกกรีก เพื่อประกาศสัญญาสงบศึก ทีนี้ต้องจริงจังกับความเข้าใจผิดข้อนี้ครับ เอเคคีเรียไม่ได้หมายความว่าทุกนครรัฐต้องหยุดรบกันทั่วทั้งกรีซ เอเธนกับสปาร์ตาอาจจะยังรบกันอยู่ที่บ้านของตัวเอง แต่สัญญาสงบศึกนี้มันรับประกันความปลอดภัยของนักกีฬา ทูตผู้ชมและครอบครัวที่กำลังเดินทางไปและกลับจากโอลิมเปีย สถานะศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนเอลิส และโอลิมเปียห้ามทุกกองทัพล่วงละเมิดหรือนำอาวุธเข้ามา ใครกล้าละเมิด สัญญานี้จะไม่ใช่แค่ถูกปรับเงินมหาศาล แต่จะถูกขับไล่ออกจากการแข่งขัน และที่เลวร้ายที่สุด คือการกระทำมลทินทางศาสนา เท่ากับประกาศสงครามกับเทพเจ้าซุส ซึ่งน่ากลัวกว่ากองทัพของมนุษย์อีก มีตัวอย่างจริงในประวัติศาสตร์ครับ ในปี 420 ก่อนคริสตกาล ช่วงสงครามเพโลพอนีเซียน สปาร์ตา ซึ่งกำลังมีเรื่องกับเอลิส ได้ละเมิดสัญญาสงบศึก โดยการส่งทหารเข้าไปในดินแดนเอลิส ผลคือ เอลิสสั่งปรับสปาร์ตาเป็นเงินมหาศาล และแบนไม่ให้เข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิก นี่คือความอัปยศทางการเมืองและศาสนาครั้งใหญ่ของสปาร์ตาเลยทีเดียว นี่คือเครื่องมือทางศาสนาที่ทรงพลัง ที่บีบให้การเมืองต้องหลีกทางชั่วคราว โอลิมปิกโบราณไม่เปิดสำหรับทุกคนครับ มันกีดกันสุดๆ คุณต้องมีคุณสมบัติ 3 ข้อนี้ ต้องเป็นผู้ชาย ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วห้ามเข้าร่วม หรือแม้แต่เข้าชมการแข่งขันเด็ดขาด มีตำนานเล่าว่าถ้าถูกจับได้ โทษคือโยนลงจากหน้าผา ทำไมถึงห้ามขนาดนี้ ทฤษฎีก็หลากหลายครับ บ้างก็ว่าเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีที่สงวนไว้สำหรับบุรุษ บ้างก็ว่าเกี่ยวข้องกับการเปลือยกายของนักกีฬา แต่มีข้อยกเว้นเพียงหนึ่งเดียวคือ นักบวชหญิงแห่งเทพีเดเมเทอร์คามีเน ซึ่งจะได้รับเกียรติให้นั่งชมการแข่งขันบนแท่นบูชาพิเศษ อาจเพราะเทพีเดเมเทอร์เป็นเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่เก่าแก่กว่าลัทธิของซุส ส่วนผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงานสาวพรหมจรรย์อนุญาตให้ดูได้ แล้วผู้หญิงแข่งอะไรได้บ้าง พวกเธอมีเทศกาลของตัวเองครับ เรียกว่าเฮไรอา เป็นการแข่งขันเพื่อบูชาเทพีเฮราภรรยาของซุส จัดที่โอลิมเปียเหมือนกัน แต่จัดคนละเวลา และไม่ยิ่งใหญ่เท่าแข่งวิ่งระยะสั้น สั้นกว่าของผู้ชายเล็กน้อย โดยใส่เสื้อคลุมสั้นเปิดไหล่ขวา ต่างจากผู้ชายที่เปลือยต้องเป็นคนกรีก นี่คือการเมืองล้วนๆ โอลิมปิกคือเครื่องมือในการสร้างอัตลักษณ์ แพนเฮเลนิก มันคือคลับของคนกรีก ถ้าคุณไม่พูดภาษากรีก คุณคือบาบาเรียน ก็คือคนเถื่อน หมดสิทธิ์แข่งการได้รับอนุญาตให้แข่ง เท่ากับการยอมรับว่าคุณคือส่วนหนึ่งของอารยธรรมกรีก นี่คือประเด็นใหญ่สำหรับชนชาติที่อยู่รอบนอก เช่นชาวมาซิโดเนีย กษัตริย์อเล็กซานเดอร์ที่ 1 แห่งมาซิดอน บรรพบุรุษของอเล็กซานเดอร์มหาราช ต้องทุ่มเถียงและพิสูจน์สายเลือด ว่าทรงสืบเชื้อสายมาจากชาวกรีกแท้ๆชาวอากีฟ ต่อหน้าคณะกรรมการเฮลานอดิกาย เพื่อให้ได้สิทธิ์ลงแข่งขัน นี่คือการใช้กีฬาเพื่อยืนยันสถานะทางการเมืองและชาติพันธุ์ต้องเป็นคนอิสระ ทาสห้ามแข่ง เพราะการแข่งขันคือเกียรติยศและอาเรเต้ ซึ่งเป็นคุณสมบัติของพลเมืองอิสระเท่านั้น ดังนั้น เวทีโอลิมปิกจึงไม่ใช่เวทีแห่งความเท่าเทียม แต่มันคือเวทีที่ตอกย้ำสถานะทางสังคมและชาติพันธุ์ และเอกลักษณ์ที่ประหลาดที่สุด คือนักกีฬาชายทุกคนแข่งโดยไม่ใส่เสื้อผ้าเลย พวกเขาเปลือยกาย ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าจิมเนเซียม หรือโรงยิม ที่แปลว่าสถานที่แห่งการเปลือย ทาน้ำมันมะกอกทั่วร่างกาย ทำไมทฤษฎีก็หลากหลายจัง บางก็ว่าเพื่อเลียนแบบวีรบุรุษในตำนาน บางก็ว่าเพื่อความสะดวกในการเคลื่อนไหว บางก็ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเท่าเทียมกันทางประชาธิปไตย แม้จะไม่จริงทั้งหมด แต่เหตุผลที่ลึกซึ้งที่สุด คือการเฉลิมฉลองร่างกายมนุษย์ มันคือการแสดงออกถึงอาเรเต้ อาเรเต้ คือคำที่สำคัญมาก มันแปลว่าความเป็นเลิศ คุณธรรม ความกล้าหาญ ชาวกรีกเชื่อว่าร่างกายที่สมบูรณ์แบบผ่านการฝึกฝนอย่างหนัก สะท้อนจิตใจที่สมบูรณ์แบบที่เรียกว่าคาลอสกากาทอส หรือความงดงามและดีงาม การเปลือยคือการแสดงอาเรเต้ของตนให้เทพเจ้าเห็น การแข่งขันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากเดิมที่มีแค่วิ่งสตาดิโอน การวิ่งมีสตาดิโอน 1 รอบสนาม ดิอาลอส 2 รอบสนาม และโดลิคอส วิ่งทน 20-24 รอบ และที่น่าสนใจคือโฮปิลิโตโดรมอส คือการวิ่งแข่งโดยสวมชุดเกราะทหาร หมวกเกราะ สนับแข้ง และถือโล่ นี่คือการเชื่อมโยงโดยตรงระหว่างกีฬาและการฝึกทหารปัญจกีฬา นี่คือบททดสอบของสุดยอดนักกีฬาที่มีความสมดุลที่สุด ต้องแข่ง 5 อย่าง สตาดิโอน คือการวิ่ง ปาเล คือมวยปล้ำ ฮัลมา คือกระโดดไกล อาคอน คือพุ่งแหลน และดีกอส คือขว้างจักร การกระโดดไกล ฮัลมา น่าสนใจมาก เพราะพวกเขาต้องถือหินถ่วงน้ำหนักฮาวเทเรส ไว้ในมือทั้งสองข้างขณะกระโดดด้วย อริสโตเติลกล่าวว่านักปัญจกีฬาคือนักกีฬาที่งดงามที่สุด เพราะร่างกายของพวกเขาถูกพัฒนามาอย่างสมดุล ทั้งความเร็วและความแข็งแกร่ง การต่อสู้ มวยปล้ำ เน้นการจับทุ่ม เป้าหมายคือทำให้คู่ต่อสู้ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายยกเว้นเท้า แตะพื้น 3 ครั้ง มวยสากล โหดร้ายกว่ามวยปัจจุบันมาก นักมวยจะพันหมัดด้วยเส้นหนังฮิมันเตส ซึ่งบางครั้งก็เสริมด้วยโลหะ เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุด ไม่มีการแบ่งน้ำหนัก ไม่จำกัดยก ชกจนกว่าฝ่ายหนึ่งจะยอมแพ้ โดยการยกนิ้วชี้หรือหมดสติ และที่โหดที่สุด ปังคราติออน นี่คือ MMA ยุคโบราณทุกอย่างทำได้ ชกเตะหักข้อต่อ ล็อกคอ ยกเว้นกัด และควักลูกตา การแข่งขันดำเนินไปจนกว่าฝ่ายหนึ่งจะยอมแพ้หรือตาย มีเรื่องเล่าที่โด่งดังของอาริคิออน ผู้ชนะปังคราติออนสองสมัย ในการแข่งครั้งสุดท้าย เขาถูกคู่ต่อสู้ล็อกคออย่างรุนแรง แต่ในขณะที่กำลังจะขาดใจตาย เขาใช้แรงเฮือกสุดท้าย บิดข้อเท้าของคู่ต่อสู้จนหัก คู่ต่อสู้เจ็บปวดจนทนไม่ไหว จึงยกนิ้วยอมแพ้ ในวินาทีเดียวกับที่อาริคิออนขาดใจตายพอดี คณะกรรมการตัดสินให้ศพของอาริคิออนเป็นผู้ชนะ นี่คือการแสดงถึงอาเรเต้ที่สุดขั้ว คือยอมตายดีกว่ายอมแพ้ การแข่งรถม้า นี่คืออีเวนท์ที่การเมืองเข้มข้นที่สุด และแพงที่สุด จัดขึ้นในฮิปโปโดรม หรือลานแข่งม้า มีการแข่งทั้งเททริปปอน รถม้า 4 ตัว และเคเลส แข่งม้าเดี่ยว การแข่งขันอันตรายมาก การชนกัน การพลิกคว่ำเป็นเรื่องปกติ ประเด็นคือคนที่ได้รับมงกุฎไม่ใช่คนขับ ซึ่งมักจะเป็นทาสหรือทหารรับจ้าง แต่คือเจ้าของม้าและรถม้า ซึ่งหมายความว่านี่คือกีฬาของมหาเศรษฐี ของกษัตริย์ และนักการเมืองที่ส่งรถม้าหลาย ๆ คันมาแข่งเพื่อประกาศบารมีและความมั่งคั่ง นี่คือสนามประลองกำลังทางการเมืองโดยแท้จริง ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคืออัลซิบิอาดิส นักการเมืองและแม่ทัพชาวเอเธน ในปี 416 ก่อนคริสตกาล เขาลงทุนมหาศาล ส่งรถม้า 7 คันลงแข่งในครั้งเดียว และสามารถคว้าอันดับ 1 2 และ 4 มาได้ เขาใช้ชัยชนะครั้งนี้เป็นเครื่องมือทางการเมือง เพื่อโน้มน้าวชาวเอเธนให้สนับสนุนแผนการบุกซิซิลีอันหายนะของเขา โดยอ้างว่าชัยชนะนี้คือเครื่องหมายของความโปรดปรานจากเทพเจ้า และเนื่องจากผู้ชนะคือเจ้าของทำให้ผู้หญิงสามารถเป็นผู้ชนะโอลิมปิกได้เช่นกัน คีนิสกา เจ้าหญิงจากสปาร์ตา คือสตรีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ถูกบันทึกชื่อในฐานะผู้ชนะโอลิมปิก เพราะเธอเป็นเจ้าของทีมรถม้าที่ชนะการแข่งขันนั่นเอง ตลอด 5 วันของเทศกาลกีฬาไม่ใช่สิ่งเดียวที่เกิดขึ้น มันเต็มไปด้วยพิธีกรรม วันแรกคือการกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณ นักกีฬาทุกคนและกรรมการต้องสาบานต่อหน้าเทวรูปซุสฮอคิออส ซุสแห่งคำสาบาน โดยเอามือแตะอัณฑะของหมูป่าที่ถูกเชือด สาบานว่าจะไม่โกง และได้ฝึกฝนมาอย่างน้อย 10 เดือน ถ้าโกงถูกจับได้ จะถูกปรับหนักมาก และเงินค่าปรับจะถูกนำไปสร้างรูปปั้นซุส จารึกชื่อคนโกงประจานไว้ตลอดกาล เรียกว่าซาเนส ซึ่งตั้งเรียงรายอยู่บนทางเดินเข้าสู่สเตเดียม เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจนักกีฬาทุกคนและ วันที่ 3 วันที่สำคัญที่สุดไม่ใช่วันชิงชนะเลิศ แต่คือวันแห่งการบูชายัญที่เรียกว่าเฮคาโทม คือการฆ่าวัว 100 ตัวหรือมากกว่านั้น บนแท่นบูชาขนาดมหึมาของซุส ต้นขาและไขมันจะถูกเผา ส่งกลิ่นหอมขึ้นสวรรค์เพื่อถวายแด่เทพเจ้า เนื้อที่เหลือจะถูกนำไปแจกจ่ายเป็นงานเลี้ยงมโหฬารสำหรับนักกีฬาและผู้ชมทุกคน นี่คือการกินร่วมกับเทพเจ้า นี่คือหัวใจของเทศกาล รางวัลอย่างเป็นทางการไม่ใช่เหรียญทอง ไม่ใช่เงิน แต่คือโคตินอส มงกุฎที่ทำจากกิ่งมะกอกศักดิ์สิทธิ์ที่ตัดมาจากต้นมะกอกโบราณ ที่เชื่อกันว่าเฮราเคิลส์เป็นคนปลูกด้วยเคียวทองคำ โดยเด็กหนุ่มที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ ทุกอย่างต้องเป็นพิธีรีตองครับ ดูน้อยใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วมงกุฎมะกอกคือสัญลักษณ์ สิ่งที่ผู้ชนะได้รับจริง ๆ คือคลีออส คือเกียรติยศและชื่อเสียงที่จะเป็นอมตะ นักกวีพินดาจะแต่งบทกวีสรรเสริญเขา นครรัฐบ้านเกิดของเขา จะสร้างรูปปั้นให้เขา นี่คือทฤษฎีที่สำคัญที่สุดที่เราต้องทำลายความเข้าใจผิด เรามักถูกสอนว่าโอลิมปิกโบราณ คือการแข่งขันของนักกีฬาสมัครเล่น ที่แข่งเพื่อเกียรติยศเท่านั้น นั่นไม่จริงครับ แนวคิดเรื่องนักกีฬาสมัครเล่น เป็นแนวคิดสมัยใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 19 โดยชนชั้นสูงชาวอังกฤษ ที่ดูถูกคนที่เล่นกีฬาเพื่อเงิน และปีแอร์เดอคูเบอร์แตงผู้ก่อตั้งโอลิมปิกสมัยใหม่ก็รับแนวคิดนี้มา เขาต้องการสร้างภาพโอลิมปิกให้เป็นกีฬาของสุภาพบุรุษที่แข่งขันเพื่อความรักในกีฬา ไม่ใช่เพื่อเงินรางวัล ความจริงคือ นักกีฬาโอลิมปิกโบราณคือมืออาชีพเต็มตัว พวกเขาฝึกทั้งชีวิต พวกเขาเดินสายแข่งตามเทศกาลต่างๆ เพื่อสะสมชัยชนะและเงินรางวัลในเทศกาลอื่นๆ ที่ไม่ใช่โอลิมเปีย และแม้ที่โอลิมเปียจะได้แค่มงกุฎมะกอก แต่เมื่อเขากลับถึงบ้าน นี่คือการเมืองเรื่องผลประโยชน์ครับ นครรัฐบ้านเกิดของเขาจะตอบแทนเขาอย่างงาม ให้เงินก้อนโต เช่น โซลอนแห่งเอเธน เคยออกกฎหมายให้รางวัลผู้ชนะโอลิมปิกถึง 500 ดรักมา ซึ่งเป็นเงินมหาศาล ให้สิทธิ์กินอาหารฟรีตลอดชีวิตในศาลาประชาคม ยกเว้นภาษีให้ที่นั่งแถวหน้าในโรงละคร เพราะเขาได้สร้างชื่อเสียงสร้างเกียรติทางการเมืองให้นครรัฐของเขานั่นเอง ชัยชนะของนักกีฬาคือชัยชนะของเมือง คือเครื่องยืนยันถึงความเหนือกว่าของระบบการปกครองและการฝึกฝนของเมืองนั้นๆ โอลิมปิกโบราณ ยืนยงรุ่งเรืองมาหลายร้อยปี แต่มันก็เริ่มเสื่อมเมื่อโลกเปลี่ยน จุดเปลี่ยนแรกคือการมาถึงของโรมปี 146 ก่อนคริสตกาล โรมพิชิตกรีซ กรีซกลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมัน ชาวโรมันไม่เข้าใจจิตวิญญาณแบบกรีก พวกเขาไม่ get การเปลือยกายแข่ง เขามองว่าน่าอายและไม่เหมาะสม พวกเขาไม่ get การแข่งเพื่อเกียรติยศ ชาวโรมันสนใจการแสดง ความโหดร้าย แบบกลาดิเอเตอร์ ที่เป็นการต่อสู้ถึงตาย จักรพรรดิบางองค์ก็พยายามสนับสนุน แต่บางองค์ก็ทำมัน เละเทะ ตัวอย่างคลาสสิกที่สุดคือจักรพรรดิเนโร เนโรคลั่งไคล้กรีซมากในปี 67 หลังคริสตกาล เขาสั่งเลื่อนโอลิมปิกให้ตรงกับปีที่เขามาเยือน เขาสั่งเพิ่มการแข่งขันที่ไม่มีอยู่เดิม เช่นการแข่งขันดนตรีและการแสดงละคร ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาถนัด เขาลงแข่งเองทุกรายการ และแน่นอนเขาชนะทุกรายการ รวมถึงการแข่งรถม้า 10 ตัวที่เขาตกจากรถ แต่กรรมการก็ยังประกาศให้เขาชนะ เพราะกลัวตาย นี่คือการทำให้โอลิมปิกกลายเป็นเรื่องตลก มันทำลายความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเชื่อถือของการแข่งขันลงอย่างย่อยยับ แต่ตะปูดอกสุดท้ายที่ปิดโลงโอลิมปิกโบราณ คือการเมืองที่มาในรูปของศาสนาใหม่นั่นคือ ศาสนาคริสต์ เมื่อศาสนาคริสต์กลายเป็นศาสนาหลักของจักรวรรดิโรมัน ทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเทพเจ้ากรีก กลายเป็นสิ่งต้องห้าม กลายเป็นลัทธินอกรีต โอลิมปิกไม่ใช่กีฬา มันคือเทศกาลบูชาซุส มันคือศูนย์รวมของความนอกรีต ในปี 393 หรือ 394 หลังคริสตกาล จักรพรรดิธีโอโดซิอุสที่ 1 จักรพรรดิคริสเตียนผู้เคร่งครัด ได้ออกกฤษฎีกาสั่งห้ามทุกเทศกาลนอกรีตทั่วจักรวรรดิ ซึ่งนั่นรวมถึงโอลิมปิกด้วย เปลวไฟที่โอลิมเปียจึงดับลง หลังจากที่ลุกโชนมานานกว่า 1,100 ปี วิหารถูกทำลายโดยคำสั่งของธีโอโดซิอุสที่ 2 และพังทลายจากแผ่นดินไหว แม่น้ำอัลเฟออสเปลี่ยนทิศทาง ท่วมทับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ จนมันจมอยู่ใต้ดินโคลนลึกกว่า 20 ฟุต และถูกลืมเลือนไปนานนับพันปี เราได้เห็นว่าหัวใจที่แท้จริงของมันไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือศรัทธา ศรัทธาต่อเทพเจ้าซุส ศรัทธาในพิธีกรรม การบูชายัญ และเปลือกที่ห่อหุ้มศรัทธานั้นไม่ใช่มิตรภาพ แต่คือการเมืองอันเข้มข้น การเมืองเรื่องอัตลักษณ์ ใครคือกรีก การเมืองเรื่องอำนาจ ใครรวยกว่า ใครยิ่งใหญ่กว่า และการเมืองเรื่องการอยู่รอด สัญญาสงบศึก เมื่อโอลิมปิกถูกฟื้นขึ้นมาใหม่ในศตวรรษที่ 19 โดยบารอนปีแอร์เดอคูเบอร์แตง เขาไม่ได้ฟื้นฟูพิธีกรรมโบราณ เขาเลือกที่จะจำภาพอุดมคติที่สวยงาม เรื่องนักกีฬาสมัครเล่น เรื่องสันติภาพ ซึ่งเป็นการตีความเอกเคคีเรียที่โรแมนติกกว่าความเป็นจริง และเลือกที่จะลืมหัวใจที่แท้จริงเรื่องการบูชาซุสด้วยวัว 100 ตัว หรือการแข่งกันจนตายเพื่อเกียรติยศ นี่คือมรดกที่ซับซ้อนของเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกโบราณ มหกรรมที่เริ่มต้นในฐานะพิธีบูชาเทพเจ้า และจบลงในฐานะสัญลักษณ์ของอารยธรรมที่ล่มสลาย ก่อนที่จะถูกปลุกขึ้นมาใหม่ในฐานะสัญลักษณ์แห่งความหวังของโลกสมัยใหม่ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ของโอลิมปิกโบราณ ศาสนาและการเมือง ถ้าหากชื่นชอบในเรื่องราวของประวัติศาสตร์ อยากให้ทางประวัติศาสตร์ป.3 นำเสนอเกี่ยวกับประวัติอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ